สวัสดีค่ะ บ้านพร้อมอยู่นะคะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะ อยู่แบบบรรยากาศดีๆเลยนะคะทุกท่าน พื้นที่กว้างๆค่ะ ปลูกต้นไม้ปลูกผักทำฟาร์มกันได้นะคะ แปลงนี้ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ 1 ชั้น 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว และมีห้องรับแขกค่ะ อยู่บนพื้นที่ 4 ไร่เลยนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบความสงบต้องการความเป็นส่วนตัวอยู่กับธรรมชาตินะคะ พอมีพื้นที่เหลือๆกว้างๆ ให้เราสามารถปลูกต้นไม้ทำสวนได้นะคะทำเกษตรได้หรือเลี้ยงสัตว์ก็ได้เช่นกันนะคะ กว้างมากค่ะ อากาศดีอยู่ใกล้ภูเขานะคะ วิวสวยค่ะวิวธรรมชาตินะคะ เดินทางก็สะดวกสบาย อยู่ที่ตำบลท่าพลอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ทางด้านผู้ขายต้องการขายที่ดินแปลงนี้พร้อมบ้านหนึ่งหลังในราคา 2,800,000 บาทค่ะ ราคานี้ค่าโอนคนละครึ่งนะคะ มีพิกัด Google Map ใส่ไว้ใต้คลิปค่ะ พร้อมกับรายละเอียดและเบอร์ติดต่อผู้ขายด้วยนะคะ ด้านหน้าติดถนนลาดยางค่ะ เป็นถนนทางหลวงชนบท วังซองซำอีเลิศนะคะ เส้นนี้เลยค่ะ อยู่ในย่านของชุมชนค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ อยู่ใกล้ถนนสาย 21 เพียง 3.4 กิโลเมตร อยู่ใกล้ตลาดท่าพล 4.8 กิโลเมตร อยู่ใกล้ศูนย์ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ 16.5 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ 18.4 กิโลเมตร ห่างจากอำเภอเขาค้อ 20 กิโลเมตรนะคะ พื้นที่กว้างๆบรรยากาศดีๆ ค่ะ อยู่อาศัยก็ได้ หรือจะทำเป็นบ้านพักต่างอากาศก็ดี บรรยากาศดีๆ วิวธรรมชาตินะคะ พื้นที่ 4 ไร่ พร้อมบ้านหนึ่งหลัง 2,800,000 บาท อยู่ที่ตำบลท่าพล อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ มีพิกัดพร้อมเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิป ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมแปลงจริง ท่านสามารถติดต่อกันได้โดยตรงเลยนะคะ ระหว่างผู้ซื้อผู้ขายนะคะ แอดมินเพียงมาแนะนำให้ชมค่ะ ก่อนจากกันฝากคอมเมนต์สติกเกอร์ไว้ทักทายกันด้วยนะคะ หรือกดไลค์กดติดตามก็ได้ค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะ